รีบกลับไปนอนพักสักทีเถอะเสี่ยวเฉิน ข้าเบื่อที่จะรอเจ้ามากแล้ว จะรีบร้อนไปไหนกัน มันเพิ่งกลางวันแสกๆเองนะ ใครที่ไหนจะรีบไปนอนได้กัน มันเลี้ยวเข้าซอยไปแล้ว ตามมันไป อย่าให้คลาดสายตาไปได้ เร็ว ฟึบ ดูเหมือนว่าเหยื่อจะกินเบ็ดของข้าแล้วสินะ <laughs> วันนี้อากาศดีจริงๆ กลับห้องไปนอนกลางวันดีกว่า ลันละลันละ ต้วนซื่อเหลียง เจ้ากล้ามากนักนะ ที่มาสั่งให้ข้ายอมแพ้ แต่โดยดีภายในสามวันนับตั้งแต่รับจดหมายนี้นะ เจ้าบังอาจจริงๆ แล้วมันคือใครกัน ไอ้ที่ใส่หน้ากาก แถมยังไม่ยอมเปิดเผยตัวออกมา หน้าตา หน้าตามันเป็นยังไงกัน แล้วยังมาบอกว่าเป็นประมุขคนใหม่ มันกำลังจะเล่นอะไรของมันกันแน่ ต้วนซื่อเหลียง แถมก่อนหน้านี้นั้นมันยังไปมีเรื่องกับตระกูลเจียงจากชนชั้นสวรรค์อีกด้วย จะเปิดศึกรอบด้านเลยหรือยังไงกัน ก็ไม่เลวนะ คิดว่าเป็นการรวมกลุ่มกัน สหพันธ์ยิ่งใหญ่ไปเลย พวกเจ้าคิดว่ายังไงล่ะ มะไม่มีทาง ถ้าเกิดพวกเรารวมตัวกันขึ้นมา ก็มีแต่ประโยชน์ร่วมกันไม่ใช่หรือไง ไหนจะวิชาแต่ละสำนักที่ฝึกสู้กับพวกชนชั้นจากสวรรค์ไม่ได้ ถ้าเกิดได้ร่วมฝึกกัน หนุ่มนิรนามใส่หน้ากากคนนั้น ข้าไม่อยากจะคิดต่อเลย <laughs> ฮ่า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  ปุก มะ มันหลับจริงๆด้วยลูกพี่ <laughs> จะตายอยู่แล้ว ยังนอนหลับสบายใจเฉิบ <laughs> รีบลงมือกันเถอะ บ้าบ้าไปแล้วหรือไง ถอดหน้ากากทำไม ถ้าเกิดมีคนมาเห็นเข้าจะทำยังไงกันดีล่ะ ไม่เป็นไรหรอก แค่อยากดูหน้ามันชัดๆ ตอนที่มันตาย เพื่อให้แน่ใจเท่านั้นเอง เจ้าขี้ขลาดตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เสี่ยวเฉินน่ะ มักชอบอยู่อย่างสันโดษ ไม่มีใครมาหามันหรอก จะจริงด้วย เสี่ยวเฉิน อย่าโกรธพวกเราเลยนะ เพราะถ้าเจ้ายังอยู่เจียงเมิ่งจะไม่มองใครอื่นอีกเลย ฮึ ตอนนี้เมื่อเจ้าได้ตายไปแล้ว น้องเจียงเมิ่งก็จะตกเป็นของข้า ข- ของข้าตั้งหากเล่า เฮ้ ของงี้มันวัดกันที่หน้าตาเว้ย ฮ่ายช่างเป็นช่วงเวลาที่ดีในการแย่งหญิงสาวซะจริง มะ มะ มันยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ แน่นอนสิ พลังโจมตีแค่นั้นจะทำให้ข้าบาดเจ็บได้ยังไงกัน ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไอ้พลังกระจอกแบบนั้นน่ะ มะ เมื่อกี้ใส่ไปเต็มข้อเลยนะ มะ ไม่มีรอยแผลหรือรอยฟกช้ำใดๆเลย ปะ เป็นไปได้ยังไงกัน ข้าจะยืนอยู่เฉยๆ ให้โอกาสพวกเจ้าได้โจมตีเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อะ เอาไงดี เห็นหน้าจริงจังของข้าแล้ว อย่าอยู่เลย โจมตีพร้อมกัน ตะตายซะแก ฝ่ามือสลาตัน กำปั้นทลาย คะความรู้สึกนี่มันอะไรกัน มาเหมือนพวกเราเป็นดังแมลงที่ไร้ค่าเลย ฮึนี่คือสุดกำลังของพวกเจ้าแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้ามีอะไรจะให้พวกเจ้าดูหน่อยนะ จะจะให้ดูอะไรวะ ในกล่องสีขาวตรงนั้นน่ะ พวกเจ้าลองไปดูสิ อะ นะ นี่มัน นะหน้ากากนี่มันคุ้นๆว่าไหม มันดูคุ้นๆใช่ไหมล่ะ ข้าคือประมุขคนปัจจุบันยังไงล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าว่ายังไงนะ เห่าทงเจ้าตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ตตอบข้ามาสิ เห่าทงทท่านเสี่ยวเฉิน ไม่สิ ท่านประมุขได้โปรดให้อภัยข้าน้อยด้วยเถอะ ข้าน้อยผิดไปแล้ว ข้าน้อยไม่รู้ ข้ายินดีทำตามทุกๆอย่างที่ท่านต้องการ ให้ข้าให้อภัยคนที่พยายามจะฆ่าข้าเนี่ยนะ <laughs> เจ้าคิดอะไรอยู่ ฝันไปเถอะ เออ เพลิงทมิฬนี่มันอันตรายจริงๆ แม้แต่คนใช้ยังรู้สึกถึงความร้อนเข้าถึงกระดูกเลย ดูเหมือนว่าไม่ควรใช้วิชานี้พร่ำเพรื่อเว้นแต่มันจำเป็นจริงๆสินะ ตอนนี้ศัตรูในเฉียงยี่เมืองได้ถูกจำกัดไปหมดแล้ว ฮ่ายเหลือก็แค่จัดระเบียบพวกสำนักต่างๆเท่านั้นเอง รวมอาณาจักรเป็นหนึ่งเดียวอย่างนั้นเหรอ อะ ท่านมันจะไม่ดูเกินตัวไปหน่อยเหรอท่านอาจารย์ใหญ่ นี่คือโอกาสของพวกเราแล้ว ข้าเชื่อว่าผู้นำคนใหม่ของพวกเราสามารถที่จะทำได้อย่างสำเร็จแน่นอน ศึกครั้งนี้ได้แต่หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี เสี่ยวเฉิน ข้าหวังในตัวเจ้าในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ นี่คือวิชาขั้นสูงที่ถ่ายทอดกันมาเฉพาะศิษย์ภายใน เพราะช่วงเวลาสงครามใกล้เข้ามาแล้ว รีบเอากลับไปเริ่มฝึกเดี๋ยวนี้เลย ข้า ข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ ดูท่าแล้วการกลับชาติมาเกิดของเขาคนนั้น แม้แต่มดก็ไม่อาจจะละเว้นถ้าหากคิด ถ้าหากคิดแข็งข้อกับเขาผู้นั้น เฮ้ย อยากนอนแต่ทำไมข้านอนไม่หลับกัน อ้าย เอาแผนที่อาณาจักรมากางดูแก้เซ็งสักหน่อยดีกว่า โลกนี้มันกว้างใหญ่เสียจริงๆ เกินที่ข้าคนเดียวจะดูแลได้ทุกอย่าง ต้วนซื่อเหลียงก็น่าจะจับมาปั้นเป็นเด็กในสังกัด แต่ด้วยความสามารถของเขานั้นมันอ่อนแอเกินไป เจียงยี่เมิ่งก็เก่งมีพรสวรรค์มาตั้งแต่กำเนิด แต่จะให้มายุ่งกับสงครามด้วยก็กระไรอยู่ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องฝึกวิชาเพิ่มอีกสักหน่อยเสียแล้ว จะได้เอามาใช้ประโยชน์ในอนาคตเร็วๆนี้ ท-ท่านแม่ ข้า ฆ่าหมาป่าสำเร็จแล้ว ไม่ต้องห่วงข้า ข้าจะรักษาท่านให้หายให้จนได้ หลังจากนี้ข้าจะ ข้าจะเข้าร่วมเฉียงยี่เมิ่ง เพื่อที่จะฝึกตนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พี่เสี่ยวเฉิน อืม พี่เสี่ยวเฉิน วันนี้ในเมืองเทียนหยวนมีร้านค้าเปิดใหม่เยอะแยะเลย ไปเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ อ่า ร้านอะไรงั้นเหรอ ข้าไม่อยากไปเลยอ่ะ ละล้อเล่นนะ ไปสิ ไปแน่นอน ฉันว่าแล้วพี่เสี่ยวเฉินต้องอยากไปกับฉัน <laughs> เมืองเทียนหยวน ในที่สุดก็มาถึงเมืองเทียนหยวน นั่งเจ้านกนี่จนเมื่อยก้นไปหมดแล้ว ระวังบันไดลื่นมันเพิ่งล้าง พี่เสี่ยวเฉิน ฉันได้ข่าวมาว่าร้านที่เปิดใหม่ชื่อชุนเฟิง ว่ากันว่าเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนั้น ทั้งเคล็ดลับวิชาและอาวุธดีๆ รวมไปถึงโอสถต้องอยู่ที่นั่นเป็นแน่ เมื่อกี้ชื่อร้านว่าอะไรนะ ชุนเฟิงอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ชื่อร้านชุนเฟิง ในนั้นมีสมบัติหายากมากมาย วันเกิดพี่เสี่ยวเฉินใกล้จะถึงแล้ว ฉันต้องทำให้พี่เสี่ยวเฉินรู้สึกประทับใจให้ได้ ข้าจะรอเจ้านะ ต่อให้อีกสักพันปี หรือสวรรค์ล่มสลาย ข้าก็จะรอเจ้าดังเดิม ไร้สาระ ชื่อนี้มันทำให้หวนนึกถึงอดีตนี้ขึ้นมาได้ เมื่อก่อนข้าเป็นคนแบบนั้น แต่ตอนนี้ข้าไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้ว ข้าคือเสี่ยวเฉิน ช่างมัน ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่า พี่เสี่ยวเฉิน ร้านชุนเฟิงอยู่หน้านี้ไม่ผิดแน่ๆ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ร้านชุนเฟิง ข้ามารอเข้าแต่เช้าเลยนะ กะกินข้าวยังพวก เชิญท่านแขกผู้ทรงเกียรติ พี่เสี่ยวเฉิน คนพวกนั้นที่เข้าไปทางนั้นคือแขก วี ไอ พี ของที่นี่ วันนี้จะมีการประมูลของสุดยอด คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าร่วมการประมูล คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์งั้นเหรอ ใช่แล้ว นอกจากจะเป็นผู้นำของสำนักต่างๆ ถึงจะเข้าไปได้โดยไม่ต้องมีบัตรเชิญ จริงเหรอ นี่ข้าได้ข่าวมาว่าในวันนี้บรรดาของประมูลน่ะ มีเกราะชั้นยอดที่ถูกสร้างมาจากโดยเนี่ยเจียด้วยละ ณเนี่ยเจียในตำนานคนนั้นน่ะเหรอ ที่ชอบสร้างของระดับสุดยอดสุดยอดทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือชุดเกราะในตำนานคนนั้นใช่จริงๆงั้นเหรอ แม้แต่เจ้าก็ยังรู้จักเขาอย่างนั้นเหรอ เกราะเนี่ยเจียชั้นสุดยอด ถ้าพี่มีมันพี่ต้องปลอดภัยจากศัตรูรอบด้านเป็นแน่ ถ้าเกราะมันดีมากขนาดนั้นแล้วก็หามาให้เจียงยี่เมิ่งใส่ป้องกันไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะ แผนกคัมภีร์ แผนกอาวุธและเกราะ แผนกโอสถ พี่เสี่ยวเฉิน ผู้คนในงานปีนี้เยอะกว่าปีก่อนๆมากเลย มุงดูอะไรกันน่ะ ตรงนั้นน่ะ อะเออคือ ไม่ต้องไปดูหรอก ไม่มีอะไรน่าดู ไปดูโซนอื่นกันดีกว่าพี่เสี่ยวเฉิน อืม เอานะเอานะ ข้าขอดูแป๊บนึงสิ อือหือ แม่เจ้าโว้ย แม่หนูน่ารักจังเลย ฮือฮือ คนนี้ก็แหลม แต่แพงไปหน่อยนะ วะว้าว ของดีทั้งนั้นเลย คิดไม่ถึงว่าชุนเฟิงจะมีการค้าทาสด้วย อืม ชิ พวกทาสที่นี่ส่วนใหญ่มาจากที่ฐานะยากจน ไม่ก็ครอบครัวติดหนี้ โลกนี้ตัดสินด้วยอำนาจและเงินตรา ผู้ยอมแพ้ก็ต้องลงเอยเช่นนี้ นะนั่นมันอะไรกัน พลังอะไรกำลังเอ่อล้นออกมาจากร่างกาย เหมือนจะมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นสินะ พี่เสี่ยวเฉินพวกเราไปกันเถอะ พี่กำลังคิดอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ ปะเปล่านี่ ถ้าข้าบอกนางไปว่าข้าอยากได้สาวน้อยคนนี้นางต้องโกรธข้าแน่ๆเลย ร่างกายของสาวน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาเลย แต่โชคร้ายที่ถูกทำลายเส้นพลังปราณไปจนหมด แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะทั้งที่ถูกตัดเส้นพลังลมปราณไปแล้วแท้ๆ แต่ก็ยังมีพลังประหลาดที่กำลังเอ่อล้นออกมารอบๆตัวนาง <coughs> คนต่อไปหนุ่มกำยำร่างกายบึกบึนแข็งแรงไปทุกส่วน ช่วงนาทีนี้นาทีทอง สาวๆคนไหนชอบข้าจะลดให้เป็นพิเศษเลย ลูกค้าท่านใดสนใจทาสคนไหนสามารถบอกข้ามาได้เลย ข้าต้องการซื้อ สาวน้อยคนนั้น โอ้คุณชาย ท่านตาดีเป็นอย่างมาก สาวน้อยคนนี้เพิ่งมาไม่กี่วันหมาดๆนี้เอง นางยังโสดและไม่เคยผ่านชายใดมาก่อน พี่เสี่ยวเฉินข้าเห็นท่านมองนางมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ข้าอยากซื้อสาวน้อยคนนั้นน่ะ เพื่อมาฝึกสอนวิชาดูจากร่างกายของนางแล้วไม่ธรรมดาเลย คงไปได้ไกลเป็นแน่ มาฝึกวิชาเฉยๆ ท่านแน่ใจนะ อืม แน่นอนสิ อย่าให้รู้นะว่าท่านทำอย่างอื่นนะ ฮึแล้วแต่ท่านพี่เลย ข้าน่ะเชื่อในการตัดสินใจของพี่ จะจริงเหรอ แน่นอนสิ ถ้างั้นข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นะนั่นมันปรมาจารย์เขามาทำอะไรในที่แห่งนี้ ไม่ผิดแน่ นั่นมันท่านปรมาจารย์ ปกติพบเจอตัวยากมากๆ พวกเจ้านั้นยังไม่รู้อะไร ปรมาจารย์ชวนจิงชันนั้นเก่งและรวยมาก ตอนที่มาถึงเทียนหยานยี่ แกก็เล่นแจกเงินให้ญาติๆไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเลยแหละ โอ้โห จริงอย่างนั้นเหรอ แน่นอนสิ ปรมาจารย์ชวนสุดหล่อ หล่อและยังรวยมากด้วย หนูชอบเขา ดูเหมือนว่าชื่อเสียงของข้านั้นจะเป็นที่รู้จักในเทียนหยานยี่เป็นอย่างดี พี่เสี่ยวเฉิน เหมือนเราจะซื้อสาวน้อยคนนี้ไม่ได้แล้วละ หืม ทำไมกันล่ะ ชวนจิงชันนั้นเป็นศิษย์ของตระกูลใหญ่ชูโจ ที่นั่นใหญ่และมีอำนาจกว้างขวางเป็นอย่างมาก แถมยังเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกของผู้นำอาณาจักร งานเข้าพวกเราแน่ๆ ถ้าขืนไปประมูลแข่งกับเจ้าหมอนี่ ฮึ อะไรกันก็แค่อาณาจักรกระจอกกระจอก หนึ่งในสามเอง หืม อะไรนะ ท่านพี่การที่จะเป็นถึงผู้นำอาณาจักรได้นั้น อย่างน้อยต้องก้าวขึ้นไปเป็นอาณาจักรสามอันดับแรกให้ได้ก่อนนะ ท่านพี่เข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่า พวกมันจะเก่งกว่าอาณาจักรเทียนหยานยี่ได้ยังไงกัน ท่านพี่อาณาจักรเทียนหยานยี่ของเรานั้นอยู่อันดับสุดท้ายในการจัดอันดับพลัง ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกบ้านนอกไม่รู้จักการจัดอันดับยังกล้ามาทำปากดีใส่ปรมาจารย์ของข้าอีก ฮึข้าให้เจ้าพูดอีกครั้ง พะพลังแรงกดดันอันมหาศาลนี่นี่มันอะไรกัน มะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะยืนขึ้นเลย กดดันแค่นี้คงพอแล้วละมั้ง ข้าต้องการผู้หญิงคนนั้น ถ้าไม่อยากเจ็บตัว อะอะไรนะ ข้าให้เจ้าพูดอีกครั้ง เจ้าไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้ข้าพูดอีกหนจำใส่หัวของเจ้าเอาไว้ อะไอหมอนี่มันหาเรื่องเอามันเลยไหม กะกล้ามาพูดแบบนั้นได้ยังไงกัน เจ้ารู้ตัวหรือเปล่า ว่าข้ามาจากตระกูลไหนนะ ฮึมข้าต้องการสาวน้อยคนนั้นราคาเท่าไหร่งั้นเหรอเท่าแกอ่ะเออคือ ฉันอย่างนั้นเหรอ หน่อยแน่บังอาจนักที่กล้ามาทำใส่ข้าเยี่ยงนี้ แต่แต่เดี๋ยวก่อน อืมดูจากการแต่งตัวก็ไม่ใช่พวกยาจกแถมพลังที่ใส่คนของข้าก็ไปวัดไปวาได้บ้าง มันโง่หรือว่ามันบ้ากันแน่ข้ามาจากตระกูลชื่อดังไม่มีใครไม่รู้จักข้าแม้แต่เด็กก็ยังรู้จักชื่อข้าเลย ละหรือว่าหมอนี่เป็นเด็กบ้านนอกเพิ่งเข้ามาในเมืองครั้งแรกกัน งั้นแสดงว่ามันก็คือแมลงที่เอาไว้ให้ข้าขยี้โชว์นะสิ ฮ่าฮ่าฮ่า โดนแน่เมื่อกี้แอบฉีกหน้าข้าต่อหน้าคนอื่นข้าต้องเอาคืนเอาเจ้าให้จมดินเลยเฮ้ย มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ข้าจะลงมือเองไม่ได้มันจะเสียภาพพจน์ที่ข้าสร้างขึ้นมาทั้งหมด อืม เอ๊ะ ผู้หญิงที่มาด้วยกับหมอนี่ ยิ่งมองดูยิ่งตราตรึงใจยิ่งนัก มะไม่ไหวแล้วข้าต้องเอานางมาเป็นของข้าให้ได้ ดูทรงแล้วผู้หญิงคนนี้น่าจะหลอกง่ายเอาไงดีหรือข้าควรจะจัดการกับเจ้าหมอนั่นก่อน หรือว่ามันกำลังวางแผนทำให้ข้าเสียภาพพจน์ต่อหน้าสาวๆฮึ แผนการของเจ้านั้นมันช่างอ่อนหัดข้าได้มองทะลุปุโปงของเจ้าทั้งหมดแล้ว ฮะแผนการอะไรของเอ็งวะ เอ็งเสียสติไปแล้วหรือเอ็งบ้ากันแน่วะ ข้าไม่อยากพูดประโยคเดิมซ้ำอีกเท่าแก อ่ะเออคือ มะมันกำลังยั่วยุข้า ไม่ได้ ไม่ได้ ข้าจะต้องอดทน ไม่เล่นตามแผนการที่มันวางไว้ มันต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ คนสติดีที่ไหนจะยืนพูดกับตัวเองวะ อดทนเอาไว้ อดทนเอาไว้ หมิงหมิง ไอ้ระยำหมิงหมิง พะพลังมหาศาล สงสัยข้าจะจำผิดคนน่ะ เอานี่ไป เงินจำนวนมากขนาดนี้ หวังว่าคงจะเพียงพอ และไม่ต้องถอน ค่ะ คือว่า ข้าได้ซื้อตัวเจ้าไว้เรียบร้อยแล้ว ลุกขึ้นมาตามข้ามา อืม เดี๋ยวก่อน ใครอนุญาตให้เจ้านำผู้หญิงคนนี้กลับไปได้กัน โปรดหยุดตรงนั้นก่อน ท่านปรมาจารย์ คิดไม่ถึงว่าจะเจอท่านที่นี่ เดี๋ยวข้าจะจัดการเรื่องนี้ให้ท่านเอง ปล่อยทาสสาวคนนั้นซะ แล้วคุกเข่าขอขอร้องชีวิต แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ถ้าไม่งั้นแล้วก็เจ้าได้ตายเป็นผีอยู่ที่นี่แน่ ฮึ ข้าละเบื่อพวกดีแต่ปากจริงๆ เจ้าหรือข้าที่จะตายกันแน่ ว่าแต่เขาคือใคร ทำไมข้าไม่เคยเห็นหน้า แล้วข้าไปรู้จักกับมันตอนไหนวะ ดีเลย มีคนมาช่วยออกหน้า ข้าจะได้ไม่ต้องเสียภาพพจน์ เมื่อมันตายผู้หญิงที่มากับมันก็ต้องตกเป็นของข้าแน่นอน ดะ เดี๋ยวก่อนนะ ตะ ต้องใช่แน่ๆ มะ มัน มันเป็นแผน แผนการของมัน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เจ้าร่วมมือกับมันใช่หรือไม่ เพื่อที่จะทำให้ข้าตายใจ แล้วก็ทำมาตีซี แล้วก็ฉวยโอกาสภายหลังทำให้ข้าขายขี้หน้า เพราะไว้ใจคนแปลกหน้าที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนใช่ไหม ค่ะ คือว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับท่าน ฮึ พลังของข้านั้นอยู่เหนือระดับธรรมชาติ อย่าให้ข้าต้องโกรธไปมากกว่านี้ ไม่งั้นเรื่องนี้จบไม่สวยแน่ เลิกเล่นละครทำเป็นต่อสู้เพื่อหวังช่วยข้าได้แล้ว เรื่องแค่นี้ข้ามองแวบเดียวก็มองออกแล้ว สรุปแล้วพวกเจ้ารู้จักกันแน่นอน อย่าให้ข้าต้องพูดไปมากกว่านี้เลย แผนการโง่ๆของเจ้าใช้มันกับข้าไม่ได้ผลหรอก แม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจสิ่งที่ปรมาจารย์เจียงพูด แต่ข้าเชื่อสิ่งที่ปรมาจารย์เจียงพูดออกมาทั้งหมด โฮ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  เออ ใช่ ปรมาจารย์หนุ่มเจียงพูดได้ดีมาก ท่านปรมาจารย์เจียง ท่านกำลังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ข้าอยู่ฝ่ายเดียวกับท่านนะ หุบปาก ข้าเจียงชวน ไม่เคยรู้จักเจ้ามาก่อน ทำไมคนส่วนมากถึงอยากทำความรู้จักกับคนบ้าแบบนั้นกัน จากนี้ไปเจ้าคือคนของข้าแล้ว อย่ามาทำมาดเข้มใส่ข้านะ ไอ้หมิงหมิง อะอะไรนะ <laughs> ลืมตัว ตามข้ามาเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ในแง่ของกฎการธุรกิจแล้ว ใครที่จ่ายมากกว่าก็จะมีสิทธิ์ถูกใช่ไหม ในถุงเมื่อกี้มีหินวิญญาณอยู่หนึ่งร้อยก้อน ก็เท่ากับเหรียญทองหนึ่งหมื่นก้อน อะอะไรนะ เหรียญทองหมื่นเหรียญอย่างนั้นเหรอ ว่าไงพ่อค้าตกลงจะขายให้ข้าไหม เหรียญทองตั้งหมื่นเหรียญ ค่าตัวทาสสาวแค่สามร้อย แค่สามร้อยเหรียญทองเท่านั้นเอง นี่ข้าหูฝาดไปใช่ไหม ปรมาจารย์เจียงช่างมีน้ำใจกว้างขวางเสียจริงๆ ททองคำหนึ่งหมื่นเหรียญ ตามกฎของพ่อค้าทั่วไปแล้ว ใครที่ให้ราคามากกว่า ก็จะขายให้คนนั้นถูกไหมพ่อหนุ่มสุดหล่อ ดังนั้นทาสสาวคนนั้นต้องเป็นของท่านปรมาจารย์เจียง ฮึ เจ้าต้องการกระตุ้นให้ข้าลงมือใช้ความรุนแรง ข้าเลยต้องมาใช้วิธีนี้จัดการพังแผนการของเจ้าแทนยังไงล่ะ ข้านี่มันสุดยอดอัจฉริยะจริงๆ ฮ่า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  พี่เสี่ยวเฉิน ฉันว่าเงินตั้งหมื่นเหรียญทองมันเยอะมากเลยนะ แม้แต่อาจารย์ยังไม่กล้าใช้จ่ายเลย สาวน้อย มากับข้าเร็ว ข้าคือว่า แม้ว่ามันจะไม่คุ้มค่าที่จะซื้อทาสสาวด้วยราคาหมื่นเหรียญทอง แต่เพราะความบริสุทธิ์ของนางที่ยังไม่เคยผ่านชายใดมาก่อน ข้าก็ยินดีที่จะจ่ายด้วยความเต็มใจ ตอนนี้พลังของเจ้าอยู่ที่ระดับไหนกัน อ่ะเอาแล้วต้องมีเรื่องแน่ๆ มันเปิดประเด็นแล้ว ทำไมอยู่ดีๆพี่ถึงถามเช่นนั้นล่ะ ตอบข้ามา ค่ะคือว่า ตอนนี้พลังของข้านั้นอยู่ที่ระดับปรมาจารย์แล้ว ซึ่งใครๆต่างก็รู้กันทั้งนั้น อะ เกิดอะไรขึ้น ดูท่าแล้วพลังของมันน่าจะไม่ธรรมดา เอายังไงดีล่ะทีนี้ <coughs> การที่จะเป็นระดับปรมาจารย์ได้นั้น ต้องผ่านการทดสอบคัดเลือก และเป็นที่ยอมรับจากผู้คนในหมู่มาก ระดับปรมาจารย์อะไรกัน ข้าไม่เห็นจะรู้จัก สรุปเจ้าจะขายให้ข้าใช่ไหม อ่ะเออ คือว่า ไม่รู้จักระดับปรมจารย์ ก็ดีแล้ว ไม่รู้จัก ใช่แล้ว พูดเป็นเล่นนะ ไม่รู้จักจริงๆอย่างนั้นเหรอ ต่อให้เป็นเด็กก็ยังรู้ระดับนี้เลยนะ ไม่รู้จักแม้กระทั่งระดับปรมาจารย์ แต่ดูจากชุดที่ใส่แล้ว น่าจะมาจากเฉียงยี่เมิ่งนะ การทะเลาะกันของวัยหนุ่มสาวมันเป็นเรื่องปกติ ทำให้ข้าคิดถึงตอนสมัยหนุ่มๆขึ้นมาเลยละ <laughs> ฮ่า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  ท่านเจ้าบ้านให้ข้าจัดการเลยไหมครับ ยังไม่ต้อง มันเป็นเพียงแค่เรื่องของเด็กๆทะเลาะกันเท่านั้น และ อีกอย่างดูเหมือนว่าจะมีคนช่วยอาจารย์เจียงแล้ว รับทราบ